นี่ลูกค้ามาซื้อตะกร้าหน้าร้านนะครับ นี่ อ่ะ ได้ไหมครับ
ยากยากมือ
<laughs> เราเปลี่ยนแล้วถอดใส่เลย เราถึงไหมเนี่ย
ผมว่ามันนี่ของเดิมมัน จะถึงไหมช่าง
ไม่น่า
ผมว่าไม่จะไม่
เดี๋ยวลองดูครับไม่แน่
ครับมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่
แต่ถอดไม่ยาวขนาดนี้น่าจะถึงนะเนี่ย
นี่มันคู่ตัว ยาวนะ
ยาวถึงโอ้ยาว
ผมว่าถึงนะ
ถึงมันต้องทำมาเผื่อแล้วอ่ะ อืม
เลิกงานก็มาเนี่ย ทำงานหลวง
โอ
ครับพักเที่ยงก็เลยมาดูก่อนเห็นลงเฟซลงหลายอยู่
้ ได้ครับ
ลงโทรศัพท์อะนะ
ใช่ใช่ครับ
ผมเปิดดู
เรามีทุกอย่างที่เนี่ย
มีทั้งขันทั้งมั้ง
มีทุกอย่างครับ
เพียบหมดน่ะ
เยอะมั่งของเหมาของ
ไอ้ร้านน่ะ
ต้องแต่ต้องหา
ผมไม่ค่อยได้มาครับ
ใช่ต้องหาเอาครับ
เพราะมันผมดู
ถ้ามาเด็กๆผู้หญิงมันจะไม่ค่อยรู้เรื่องครับน้องๆผู้หญิงต้องหาเอา
ต้อง
ใช่
จะไม่ไม่รู้เลยแล้ว
ต้องรู้แบบไง
ผมต้องรู้ต้องรู้สวดทรง
นี่ ลองใส่ดูสิ
ร้อยไม่ได้ไหมเนี่ย
ร้อยยี่กันพี่เอา
อ่ะโอเค
ร้อยยี่กัน
นี่เท่าไหร่พี่เนี่ย
มา
มันใส่ได้ป่ะเนี่ยผม
ตังให้ก่อน
ได้ใส่ทีละตัวก็ได้ใส่ข้างบนก็ได้ครับ โอ้ยได้เหลือๆเนาะ เดี๋ยวเบ้ยเลยเนาะ
จะได้มั้งเนาะช่าง
ได้ครับ นี่มาถอดเองใส่เองเลย
ครับ ไปดูดิต้องมีครบดิ
<laughs> ไหนลองลองใส่ตัวอื่นก่อนนี้ให้มันกลมไว้ก่อนอ่า
ฮะ ครับครับ
นะเข้า
ครับ เท่าไหร่พี่เนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสามได้ไหม
<laughs> ของใหม่ไม่ได้เลยฮะ
แต่แต่แต่
ของเก่าก็ได้อยู่เนี่ย
ใช่คลิปไปทำรีวิว
ลูกค้ามา
ได้ อือหือ <laughs>
ได้
นะต้องปล่อยมันลงก่อน
ครับ ได้นะพี่
โอ้ยได้ตรงเป๊ะ
เนาะช่างเนาะ
อือหือ
ครับ โอ้โหสองวันแล้วดิเนี่ย เพราะลูกชายไปใส่อะไรหักเลย
อืม
เพราะมันไปวิ่งกรุงเทพด้วยเนี่ย คันนี้ครับ
นี่ใส่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรีบรีบเปล่า
ไม่รีบไม่รีบผมไม่รีบผมไม่รีบ
ผมไม่รีบแล้ว
หา TikTok